สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ NSG กันอีกครั้งครับ กับในเกม Roblox ในแมปที่ชื่อว่า TrampolineTraining หรือก็คือการฝึกกระโดดอยู่ บน <laughs> แทมโพลีน โอ้ย หลงสาว <coughs> ก็โอเคนะครับ เราก็จะมาทดสอบในการเล่นดูนะครับอันนี้เมื่อกี้ ก็สุ่มมาเหมือนเดิมนะครับ แบบอะไรก็ดูโอ้ย ในการวิ่งก็เป็นแบบสไตล์นารูโต นะครับ เขาให้เรามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ รถไฟนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหรือการ train นั่นเอง นะครับพอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะกระโดดสูงเอ้ย จะกระโดด2ครั้งนะครับได้ ลองตามครับ มีความไกลอยู่นะครับ บันทึกใหม่นะครับแล้วก็ไปที่ เปิดไข่นะครับ <coughs> ด้วย250 บาทก็แล้วกันนะ ทดสอบเปิดดู เราได้สุนัขทั่วไป1ตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ ธรรมดาธรรมดาที่สุดละ ต่อมาก็หนูมีเพนกวินแล้วก็ นูบร้องไห้ แล้วก็ เสือคิดว่า <laughs> ตอนนี้เราก็มีสุนัขทั่วไปในการติดตามเรา ที่จะช่วยเพิ่ม อัตราในการกระโดดตึงดึงได้นะครับ เราเข้ามาที่ช็อปเพราะว่าเราจะซื้ออะไรซื้อนี่ รองเท้ากะโหลกกะลานะฮะ เงินเราอยู่ตรงไหนอ๋อเงินเราอยู่นี่เราซื้อได้อีกนะนี่ เฮ้ย เอารองเท้าสีเขียวละ นะใช่ไหมถูกต้อง รองเท้ากะโหลกกะลาที่สีเขียวแล้วก็สามารถซื้อไข่ได้อีก4ฟองนะฮะ เราก็จะได้หนู ขึ้นมาดีหน่อยนิดนึง ขึ้นมาก็เป็นหนูตัวที่2แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็เป็นหนูตัวที่3นะครับ อีกอันหนึ่ง ก็กลายเป็น สุนัข3ตัวเราสามารถ รวมสัตว์เลี้ยงได้ไหม ก็แน่นอนครับ มีการเกิดใหม่ได้อันนี้พลังในการกระโดดเหรอเกิดใหม่ต้องใช้เงินครับ เราก็ทำการฝึกซ้อม นี่เหรอ ดูได้ไหม ฝึกซ้อมก่อนแป๊บหนึ่ง ผมว่าตัวนี้มันช้าไป อันนี้ก็ อะไร ตัวนี้ 2,500 ครับ ดูตัวอื่นก็จะ70 125K ตัวนี้ก็ถือว่าสูงสุดสำหรับผมนะครับตรงนี้ 2,500 ฝึกไป เอาละฮะเราก็เรียบร้อยครับการฝึกกระโดดได้ถึง 10,000 พลังงานเรียบร้อยแล้วเราก็จะ มาเช็คดูว่าเราจะกระโดดไกล ได้ขนาดไหนครับเพื่อหาเงินไปซื้อรองเท้านะครับกระโดดยังไง กระโดดสิตึงดังมาแล้วไปแล้วครับหยุดที่ 10,000 กระดุม รวมเป็น 14,000 กระดุมนะครับ อันนี้คูณ2แล้ว เราก็ต้องเติม Robux กันเข้าไปนิดนึงครับตอนนี้ เริ่มต้นโอ้ 25K คงจะไม่ได้นะครับเราก็ไปที่ ซื้อรองเท้าคู่ใหม่ครับ170,000จะมีแค่14นะครับ ก็มาดูครับภารกิจของเรามีอะไรบ้าง ภารกิจของเราคือเล่นเกมต่อเนื่องถึง16นาที นะครับก็ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวจะพยายามต่อเนื่องกันแล้วกันนะ ดีที่สุดนะครับก็คือหนู3ตัวนะฮะ รองเท้าดีที่สุดก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถเช็คอินนะครับเพื่อรับของได้ได้เงินมา1,100ก็ดีใจด้วยเลย เราตั้งค่าสถิตินะครับแล้วก็ร้านค้า Robux นะฮะ สามารถซื้อได้นะ แต่ เราต้องไปฝึกฝนกันอีกสักนิดหนึ่ง ดีไหม หรือว่าเรากระโดดอีกสักหน่อยนึงนะ อ่ะไปฝึกกัน ฝึกกระโดดกันนะครับ เอ้ยตอนนี้เราสามารถเกิดใหม่ได้แล้วใช่ไหมนี่ไงการเกิดใหม่ทำให้พลังงานเพิ่มเร็วขึ้นอีก 10% เกิดครั้งที่2ได้อีก เกิดครั้งที่3ได้อีก4ได้อีกเอ้ยเป็น 40% แล้วตอนนี้ แล้วก็มากระโดดที่ปุ๊บปั๊บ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  ตอนนี้เราก็ขออนุญาตฝึกนะครับจนไปถึงสัก 10K เหมือนเดิมครับ เอาละตอนนี้เราก็ มาเปิดไข่กันก่อนที่จะไปฝึกใหม่นะครับทั้งหมด สัก10 ฟองโอ้โหหนูไม่ธรรมดา จนกว่า กระเป๋าจะเต็มดีกว่าเนาะ ก็คือในกระเป๋าเบื้องต้นของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็คือเต็ม 15 ตัวแล้วก็สามารถสวมใส่นะครับได้ 3 ตัว ตอนนี้เรามีเพนกวิน 3 ตัวหนูเยอะ หมาเยอะนะครับ เราก็สามารถนำเอา สุนัข หรือว่าหมาของเราเนี่ย มารวมกันนะฮะ ก็จะทำให้ได้สุนัขดีที่สุด ถ้ายิ่ง ใช้ สัตว์เลี้ยงในการผสมเนี่ยเยอะมาก มันก็มีอัตรานะครับ ทำให้แบบ อัตราสำเร็จอะ 100% เลยนะ ครับอย่างเมื่อกี้โอ้เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นหนูนะครับ อ้าว เสร็จแล้วนะ แต่ทำไมมัน หรือยังไง ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ยังไง เอาใหม่ เอาใหม่ หรือว่ายังไงไม่มีเงินเหรอ เงินไม่พอ <gasps> เงินไม่พอนี่เอง แหม เราก็กดไปซะเต็มที่เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากระโดดเพื่อที่จะ เอากระดุมนิดนึง โอเค เห็นไหม เราก็ พอที่จะมีเงินในการประสมแล้ว โอเค 4 ตัวเรียบร้อยครับ แล้วก็สุนัขนะครับ 5 ตัว เรียบร้อย แล้วก็มาดูครับ นี่พอมันกลายเป็น โกลเด้นนะ จากคูณ2ก็เป็นคูณ3 จาก 1.5 กลายเป็น 2.3 แล้วก็ติ๊กเลือกตัวที่ดีที่สุดสุดท้ายแล้วเป็นกวินก็ยังดีกว่า ถ้าจะผสมทำไมเนี่ย เราก็ มาฝึกจนกว่าจะครบ 16 นาทีนะครับ ตามที่ต้องการ พอเรากระโดด ตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็เพิ่มนะครับ หรือเปลี่ยนแทมโบลีนนะครับ ให้เป็นแทมโบลีนที่ทำให้เราฝึกได้เยอะขึ้นนะ ต่อไปก็จะเป็นตัว 25 นะ ในส่วนของของขวัญครับ มันก็จะมีให้กดมาเรื่อยๆครับ ก็คือตัวนี้ ผ่านไป 2 นาที 5 นาที 11 นาทีอะไรเงี้ย เราก็ค่อยมาเก็บได้เรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้เรา กระโดดได้ ไกลเร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ครบไปที่ 20,000 แล้วครับ อยากรู้จริงๆว่าเราจะกระโดดได้ไกล ขนาดไหน โดดต้องไปดูสิ 20K ถึงไหม 20K นะครับ นี่เท่าๆกับไอ้พลังงานที่เราได้ฝึกซ้อมเอาไว้ครับ 20K หรือคือตอนนี้เรามีเงินอยู่ 32,000 แล้วก็เปิดไข่ฟองใหม่ครับ ที่ใหญ่กว่าเดิม เราก็ได้หมูป่าเวนัสนะมา โอเค แล้วก็ดูซิ ตีที่สุดมีหมูป่ามีเพนกวิน ในจังหวะนี้เราก็มากระโดดนะครับ เพื่อรอ นะ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยสำหรับ 16 นาทีเรียบร้อยแล้วไป แล้วก็ได้ค่าพลังงานถึง 35 ครับ ลองกระโดดดู ไปไกลแล้วตอนนี้เรียนบน ก็เหมือนเดิมครับ 35 ได้มา 35,000 นะครับเมื่อกี้ แล้วก็มาดูภารกิจครับ มันก็เป็นไข่พิกเซลนะครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดได้อะไร เราลองกดดู แมวคลาสสิก ปกติ 35% เกลือสุดๆ พอเราต่อเนื่อง 16 นาทีเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถ รออีก 16 นาทีได้ แต่ เอาไว้แค่นี้กัน สำหรับใครที่อยาก ลองเล่นเกมRoblox ใน map ของ Training Trampoline เอ้ยไม่ใช่ Trampoline Training ครับก็สามารถลองมากระโดดดึงๆกันได้นะครับสำหรับ ในแบบนี้ นะ แต่ถ้าใครอยากไปโซนอื่นก็นู่นนะเห็นไหม100 ล้าน โดดกันเข้าไปเลยสิฮะโดดกันแบบ หักในหมดอะ โอเคครับสำหรับวันนี้พันธีราตรีสวัสดิ์ กับการหลอน แทมบูรีนกัน สวัสดีครับเย่